ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับพบกันกับพลอยอีกครั้งนะคะ ก็ ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ความรู้ทวีคูณขึ้นมากๆ แล้วเราทุกคนเนี่ยก็หาความรู้กันได้ง่ายๆจากอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างเนี่ย แค่คลิกเข้าไปใน search หาใน Google ความรู้ทุกอย่างก็ขึ้นมาเพียงแค่ปลายนิ้วเราค้นหาค่ะ แต่รู้อะไรกันไหมคะเพื่อนๆ ในขณะที่ความรู้ทุกอย่างมันทวีคูณขึ้นในยุคนี้ แต่ศีลธรรมในใจมนุษย์กลับตกต่ำลงค่ะ จากที่เห็นกันในหลายๆข่าวนะคะ ก็ วันนี้นะคะพลอยก็เลยอยากจะออกมาพูดว่าในยุคนี้ ยุคที่คนขาดศีลธรรม ยุคที่คนเนี่ย ไม่รู้จักความผิดชอบชั่วดี ยุคที่ คน เลือกเอาแต่ความสุขส่วนตัว แต่ไม่คิดถึงความทุกข์ใจของคนอื่นเนี่ย ก็ทำให้เห็นข่าวอะไรแบบหลายอย่างนะคะ จนจนพลอยก็ คิดว่าโอเคมาทำคลิปคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ โอเค ในพระคัมภีร์นะคะ ไบเบิลของคริสเตียนเนี่ย ก็ได้พูดถึง เอ่อได้สอนเรานะคะ ให้ สามีเนี่ยรักภรรยาแล้วก็ ให้สามีเนี่ยที่จะมีความซื่อสัตย์ แล้วก็ในพระคัมภีร์สุภาษิตนะคะ บทที่ห้าค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสาม ก็ได้สอนเรานะคะ เป็นคำตักเตือนให้ ผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะค่ะ ระวังการสัมสอนและนอกใจนะคะ พระคัมภีร์ไบเบิลของคริสเตียนเนี่ย เขาสอนอะไรเราบ้าง เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูไปด้วยกันนะคะ โอเค อันนี้ก็พระคัมภีร์นะคะ มาจากพระคัมภีร์ไบเบิลเลย หลายคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนเนี่ย เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะคิดว่า เออ มาพูดเรื่องศาสนาอีกแล้วหรือเปล่า ศาสนาทุกศาสนาก็สอนให้คนทำดีหรือเปล่า ก็ลองมาดูกันนะคะ เรื่อง เอ่อ การนอกใจอะไรอย่างเงี้ย พระคัมภีร์ก็สอน แล้วถ้าคุณฟังคลิปนี้จบอะ คุณจะเห็นเลยว่ามันแตกต่างจากหลักคำสอนอื่นๆทั่วไปยังไงนะคะ อันนี้นะคะ สอนว่า พระคัมภีร์เนี่ยเรียก ผู้หญิง ผู้หญิงที่ เข้าไปมีส่วน ในครอบครัว ของ ผู้ชาย ที่แบบผู้หญิงที่ไปแย่งเขามาค่ะ พระคัมภีร์ใช้ เรียกผู้หญิงประเภทนี้ว่าแพทย์สยานะคะ หญิงแพทย์สยาค่ะ ข้อห้านะคะ เท้าของนางกำลังก้าวลงไปสู่ความตายค่ะ ผู้หญิงที่เข้าหา ผู้ชายที่มีภรรยาแล้วอ่ะ เขาไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ ถ้าเขาเข้าหา คนที่มีครอบครัวแล้วได้เนี่ย ก็ไม่ใช่บ้านคุณบ้านเดียวนะคะ เขาก็สามารถไปทำแบบนี้กับ บ้านอื่นได้ด้วยเช่นกัน ถ้าสมมุติเขาละจากคุณไปเนี่ย เขาก็สามารถที่จะเอ่อ ไปทำแบบนี้กับครอบครัวอื่นได้ โดยที่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเขาเห็นว่าครอบครัวนั้นมีความสุข เขาก็อยากมีบ้างอะค่ะ ก็ไปแย่งมาเลยดีกว่านะคะ โอเค ย่างเท้าของ นางกำลังนำไปสู่ความตาย ยุคนี้ หลายอย่างนะคะ มันเป็นการล่อลวงค่ะ แล้วสิ่งที่ล่อลวง มนุษย์ได้มากที่สุดก็คือมาจากตาค่ะ อะไรที่เห็นผ่านตาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสิ่งล่อลวงเราได้นะคะ ผู้หญิงขาวๆสวยๆนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นหรือว่า ใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบแป๊บนึงอะแวบนึงในการดูมือถือนะคะ มัน มันก็เข้ามาทางตาเป็นการล่อลวงผ่านแล้วตาเนี่ยมันก็ส่งไปที่ใจส่งไปที่สมองต่อค่ะ ให้เราคิดให้เราฝันอะไรต่อได้นะคะ ย่างเท้าของนางก้าวลงไปสู่ความตาย แล้วการที่ผู้หญิงแบบเนี้ยเข้ามา รู้ทำความรู้จักกับผู้ชายที่จิตใจไม่มั่นคงเนี่ย เขาก็จะล่อไปด้วยกันค่ะ นำไปสู่ความตายด้วยกันค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนผู้ชายมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งรักภรรยามีความซื่อสัตย์นะคะ ก็จะปฏิเสธ ที่จะไปกับผู้หญิงแบบนี้ค่ะ นางเนี่ยไม่สนใจวิถีแห่งชีวิตนะคะ ไม่สนใจว่าใครจะทุกข์จะร้อน ไม่สนใจว่า ชีวิตคนอื่นจะเป็นยังไง วิถีแห่งชีวิตการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ย ผู้หญิงที่แย่งเอาสามีคนอื่นได้เนี่ย เขาจะไม่สนใจนะคะ หนทางของเขาเนี่ย ก็วนเวียนไปอยู่กับแต่เรื่องผู้ชายนะคะ เขาก็ แต่เขาก็ไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเออเขาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเขาไม่ได้สนใจทางวิถีแห่งชีวิตไงคะ ก็คำสอนนี้นะคะ เตือนผู้ชายว่า เกรงว่าคนแปลกหน้าจะอิ่มเอมด้วยทรัพย์สินของเจ้า และของที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าจะตกไปในบ้านของคนต่างด้าว พระคัมภีร์ข้อนี้ เรียกผู้หญิงที่แย่งสามีชาวบ้านว่าเป็นคนต่างด้าวค่ะ และผู้ชายที่ มีครอบครัวแล้วไปติดกับ ติดกับดักของผู้หญิงแบบนี้นะคะ คิดดูค่ะ เงินที่ เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเนี่ยแทนที่จะนำมาไป เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ให้ลูกให้เมียเนี่ยกลับไปอยู่ในมือของ ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะนำ เชื้อโรคอะไรมาติดกับเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ และเมื่อคุณติดเชื้อโรคจากผู้หญิงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่คุณจะนำเชื้อโรคนั้นกลับเข้าไปสู่ครอบครัวของคุณได้อีกภรรยาของคุณได้อีกในขณะที่ภรรยาของคุณตั้งใจเลี้ยงลูกนะคะ ทำงานบ้านเลี้ยงลูกเพื่อครอบครัวนะคะ คุณกลับไป เอาเงินให้ ผู้หญิงแบบนี้ได้มีส่วนในการใช้เงินที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงร่วมด้วยเนี่ยก็คิดดูนะคะว่ามันสมควรหรือเปล่า พระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าจงดื่มน้ำจากถังเก็บน้ำของเจ้า ดื่มน้ำไหลจากบ่อของเจ้าเอง ควรหรือที่จะให้น้ำพุของเจ้าไหลเพื่อออกไปนอกบ้านและให้ธารน้ำนั้นไหลไปที่ลานเมือง ผู้ชายมีน้ำอะไรคะมันควรหรือที่จะให้แบบสิ่งที่เรามีอยู่คุณค่าที่เรามีอยู่เนี่ยไหลพร่ำเพรื่อไปนอกบ้านแล้วก็ บางอย่างเนี่ยมันมีคุณค่ามากมันควรจะเก็บไว้ใช้กับภรรยาเท่านั้นค่ะโอเคนะคะ จงให้น้ำพุของเจ้าได้รับพร อันนี้อันนี้คือพูดถึงผู้ชายหมดเลยนะคะสามีหมดเลย และจงเปรมปรีอยู่กับภรรยาคนที่เจ้าได้เมื่อหนุ่มนั้น เหมือนนางกวางที่น่ารักและเหมือนแม่เลี้ยงผาที่สง่างามนะคะ จงดื่มด่ำอยู่กับความรักของนางอยู่เสมอ เอ่อ พระคัมภีร์ข้อนี้ตั้งใจที่จะเตือนผู้ชายนะคะไม่ให้ นอกใจภรรยาเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าใครไปหาข้อมูลดูนะคะ ชายไทยนี่อันดับหนึ่งในการนอกใจภรรยาค่ะประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะเพราะว่าคนขาดศีลธรรมคนขาดความยับยั้งชั่งใจค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ เพราะว่าทางของคนก็อยู่ในสายพระเนตรพระยาเวห์และพระองค์เฝ้าดูหนทางทั้งสิ้นของเขา ไม่มีความลับในโลกนี้ค่ะ อะไรที่เราทำในที่ลับนะคะลับแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยพระเจ้าเฝ้าดูเราอยู่ค่ะพอสุดท้ายเนี่ยเอ่อ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะอย่างที่เป็นข่าวถ้ามันมีความลับจริงเนี่ยคนทั้งประเทศจะไม่รู้ข่าวนี้นะคะ ความบาปชั่วของคนธรรมดักตัวเขาเองและเขาก็ติดอยู่กับตาข่ายบาปของเขา บาปมันคือตาข่ายดักคน ที่โดนล่อลวง บาปมันคือตาข่ายดักคนที่ จิตใจไม่มั่นคงค่ะ แล้วก็พอสุดท้ายนะคะใช่สิ่งเหล่านี้มันเป็นบาปแล้วบาปมันพาเราไปที่ไหนคะบาปมันก็พาเราไปที่แดนแห่งความตายค่ะ เขาจะตายเพราะขาดวินัยในชีวิตและเพราะความโง่อย่างยิ่งของเขาเขาจึงหลงเจิ่งไปนะคะ ข้อนี้ก็ได้พูดถึงบาปชั่วนะคะของเอ่อ คนที่นอกใจค่ะ บาปทั้งผู้หญิงสัมสอนที่เข้ามาเป็นมือที่สามในครอบครัวนะคะและผู้ชายเองก็ บาปด้วยเช่นกันนะคะที่นอกใจภรรยาไปคบหากับผู้หญิงแพทย์สยาตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวนะคะ ทำไมพระคัมภีร์ถึงใช้คำว่าโง่คะ คิดว่าโง่หรือเปล่าคะผู้ชายที่นอกใจภรรยาโง่ค่ะเพราะว่าเขาเอาความสัมพันธ์ทั้งชีวิต ถ้าเกิดความสัมพันธ์ ในครอบครัวเนี่ยมันมันสั่นคลอนมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเพราะมือที่สามเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบ กับแค่ภรรยานะคะบ้านไหนมีลูกก็ส่งผลกระทบกับลูกส่งผลกระทบไปแบบทุกอย่างเลยอะภายในครอบครัวนะคะ ภรรยาเนี่ยกว่าเราจะได้มากว่าเราจะได้ ขอเขาแต่งงานกว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะมันไม่ใช่ แบบ เอาจริงๆนะผู้หญิงที่เอ่อเข้าหาผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วอ่ะ เขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะจริงๆ อย่างที่เราเห็นกันไม่ได้ใช้เวลานานใช่ไหมคะ เอ่อที่จะได้แบบมีความสัมพันธ์อะไรกันที่ลึกซึ้งแต่ ภรรยาที่เราได้มาเนี่ย เราใช้เวลาคบหาดูใจเราใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์เราใช้เวลารู้จักกัน กว่าจะได้มาแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความสุขจอมปลอมค่ะถ้าสามีนอกใจภรรยานะคะแล้วมันจะส่งผลกระทบ กับครอบครัว อย่างมากค่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบ ครอบครัวพังนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ชายที่ฉลาดเนี่ยจะไม่นอกใจภรรยาค่ะเขามีงานวิจัยมาแล้วนะคะผู้ชายที่ฉลาดมี อี คิว สูงเขาจะมีความรู้จักยับยั้งชั่งใจ และแม้มีผู้หญิง ที่มาล่อลวงเขา เขาก็จะไม่นอกใจภรรยาค่ะเพราะเขามีจิตใจที่มั่นคงนะคะและสำหรับคริสเตียนนะคะ อันนี้พิเศษหน่อย อ ผู้ชายคริสเตียนเนี่ย ที่เดินติดตามพระเจ้าจริงๆเนี่ย เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า การยำเกรงพระเจ้านะคะ การยำเกรงพระเจ้าเนี่ยมันจะอยู่ในใจค่ะ เพราะว่าครอบครัวของคริสเตียนส่วนใหญ่ ถ้าไปหาข้อมูลดูนะคะ การนอกใจการหย่าร้างเนี่ยน้อยมาก ไม่ได้ไม่ได้เยอะเท่าเอ่อความเชื่ออื่นนะคะ ถ้าลองไปหาข้อมูลดูก็จะรู้ค่ะ เพราะว่าครอบครัวของคริสเตียนเนี่ย เราให้พระเจ้านะคะ ให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางครอบครัว แล้วก็คนที่มีความเชื่อในพระเยซูเนี่ย เขาก็จะเหมือนมีความยำเกรงพระเจ้าอะค่ะ อยู่ภายในใจ มันจะเป็นอะไรที่แบบผิดชอบชั่วดีอะ มันแบบ คือบางทีเหมือนแค่คิดน่ะ เขาก็จะรู้สึกฟ้องผิดอยู่ในใจแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อน ก็อยากฝากถึงผู้ชายที่เป็นสามีของทุกบ้านนะคะ อย่างโง่ค่ะ อย่างโง่ อย่านอกใจภรรยา รักษาครอบครัวของคุณให้ดี ใครที่ได้แต่งงานมีครอบครัวมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะสิบ ยี่สิบ ปีก็แล้วแต่ ครอบครัวที่ดีสำคัญมาก มันเป็นอะไรที่ทั้งชีวิตของคุณน่ะ คุณค่าทั้งชีวิตอะที่คุณควรจะรักษาไว้นะคะ ภรรยาก็คือหนึ่งเดียวนะคะ ความรักทั้งชีวิตอะที่ผู้หญิงคนหนึ่งให้คุณน่ะ แล้วคุณจะตอบแทนความรักนั้นยังไงนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็พลอยจะแปะข้อพระคัมภีร์นะคะ สุภาษิตนะคะ บทที่ห้านะคะ ไว้ในด้านหลังด้วยค่ะ ไว้ในตอนท้ายนะคะ เพื่อที่ใครที่อยากไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ แบบฉบับเต็มค่ะ จะได้ลองไปค้นคว้าหาข้อมูล ลองไปอ่านกันดูได้นะคะ